หลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ ตอนพิเศษ คิดบวก พลังสู่ความสำเร็จ
เจริญพรหลวงพี่โก๊ะและญาติโยมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมะ หลวงพี่โก๊ะสอนชีวิตไม่ติดกรอบ พอดแคสต์ที่จะพาเรามาสำรวจพลังที่ซ่อนอยู่ในความคิดของเราเองครับ
เจริญพรโยมเม่นและญาติโยมทุกรูปนาม วันนี้อาตมากับโยมเม่นมีเรื่องหนึ่งที่ใครๆก็พูดถึง แต่จะมีสักกี่คนที่เข้าใจแก่นแท้ของมัน และนำไปปฏิบัติจนเห็นผลจริงจังในชีวิต
เรื่องอะไรครับหลวงพี่ ฟังดูสำคัญมากเลยนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของพลังความคิดโยมเม่น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ว่า คนคิดบวก มีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนคิดลบ
หลวงพี่ครับ หลายคนก็อยากคิดบวกนะครับ แต่บางทีชีวิตมันก็เจอเรื่องยากๆ เจออุปสรรคจนท้อ แล้วเราจะรักษาความคิดบวกไว้ได้ยังไงครับ แล้วทำไมแค่คิดบวกถึงมีผลต่อความสำเร็จได้ขนาดนั้นครับ หลวงพี่
คำถามโยมเม่นเป็นสิ่งที่อาตมาเชื่อว่า หลายคนคงสงสัยและเผชิญอยู่ ความคิดนั้นมีพลังมหาศาลนะโยมเม่น มันคือจุดกำเนิดของการกระทำและทุกผลลัพธ์ในชีวิต ถ้าเราคิดลบตั้งแต่แรก จิตใจเราก็ถอดถอยแล้ว ประตูแห่งโอกาสก็จะปิดลงทันที แต่ถ้าเราคิดบวก อย่างน้อยเราก็เปิดประตูให้ตัวเองได้ลองก้าวเข้าไป เปรียบเหมือนกับนักกีฬาที่ลงสนามโยมเม่น ถ้าในใจเขาสั่งตัวเองตั้งแต่แรกว่า ฉันคงแพ้แน่ๆ เขาก็จะไม่มีทางดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ และโอกาสที่เขาจะชนะก็แทบจะไม่มีเลย แต่ถ้าเขามีความคิดว่า ฉันทำได้ ฉันจะพยายามสุดความสามารถ โอกาสที่เขาจะชนะก็มีสูงขึ้น แม้คู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม โยมเม่นเคยเจอคนที่ยังไม่ทันได้ลงมือทำอะไรเลย ก็พูดแล้วว่า เป็นไปไม่ได้หรอก มันยากเกินไป หรือไม่มีทางสำเร็จบ้างไหม
เคยครับหลวงพี่ เห็นบ่อยเลยครับ บางคนนี่แค่ได้ยินโจทย์ยากๆ ก็ถอดใจเลยครับ และสุดท้ายก็ไม่ได้ทำจริง ๆ ครับ ทำไมความคิดลบๆ มันถึงมีอิทธิพลกับคนเราขนาดนั้นครับหลวงพี่ นั่นแหละโยมแม่น ความคิดลบมันคือกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาในจิตใจของเราเอง มันปิดกั้นโอกาส ปิดกั้นศักยภาพของเรา และทำให้เรามองไม่เห็นทางออก เมื่อเราโปรแกรมตัวเองว่าทำไม่ได้ สมองของเราก็จะหาเหตุผลมารองรับความคิดนั้นทันที แล้วร่างกายของเราก็จะไม่มีแรงจูงใจที่จะลงมือทำสิ่งนั้น เหมือนกับที่เราปิดสวิตช์ไฟตั้งแต่แรก ไฟมันก็ไม่มีทางสว่างได้
ในทางธรรมะเราเรียกว่าอกุศลวิตก คือความคิดที่ไม่ดี ไม่สร้างสรรค์ ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ และขัดขวางความก้าวหน้า ถ้าความคิดเป็นลบ คำพูดและการกระทำก็มักจะเป็นลบตามไปด้วย และผลลัพธ์ที่ตามมาก็จะเป็นลบเช่นกัน
งั้นก็แสดงว่าแค่ความคิดเนี่ย ก็สามารถสร้างความจริงให้เกิดขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ หลวงพี่
ถูกต้องโยมเม่น และในทางกลับกัน ถ้าเราคิดบวกว่าทำได้ จิตใจของเราก็จะเปิดรับโอกาส สมองก็จะเริ่มหาทางออก หาวิธีการ แล้วร่างกายของเราก็จะถูกกระตุ้นให้ลงมือทำ เหมือนกับที่เราเปิดสวิตช์ไฟ แล้วแสงสว่างก็จะเกิดขึ้น สิ่งสำคัญคือสติสัมปชัญญะโยมเม่น การรู้ตัวทั่วพร้อม และรู้เท่าทันความคิด ไม่ปล่อยให้ความคิดลบๆ เข้ามาครอบงำจิตใจได้ง่าย ๆ การฝึกสติเป็นประจำ จะช่วยให้เราสามารถเลือกที่จะคิดบวกได้
หลวงพี่ครับ แล้วเราจะฝึกตัวเองให้เป็นคนคิดบวกได้อย่างไรครับ ในเมื่อบางทีสถานการณ์มันก็ดูสิ้นหวังจริง ๆ เจอแต่เรื่องแย่ๆ
การจะฝึกความคิดให้แข็งแกร่งและเป็นบวกนั้น ต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนมุมมองโยมเม่น สิ่งแรกคือการมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต โยมเม่น ทุกอุปสรรคที่เข้ามาไม่ได้มาเพื่อหยุดเรา แต่มันมาเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของเรา และสอนให้เราเรียนรู้ เหมือนกับที่เราเล่นเกม ยิ่งด่านยากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น ขั้นต่อมาคือการฝึกขอบคุณโยมเม่น ลองหาสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ดีในแต่ละวัน แล้วขอบคุณมัน การฝึกขอบคุณจะช่วยให้จิตใจของเราเปิดรับสิ่งดีๆ และมองโลกในแง่บวกมากขึ้น เหมือนกับที่เราเลือกมองเห็นด้านที่สว่างของเหรียญใช่ไหมครับ หลวงพี่ ถูกต้องโยมเม่น และที่สำคัญคือการลงมือทำโยมเม่น ความคิดบวกจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเราไม่ลงมือทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน การก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ในทางธรรมะเราเรียกว่า วิริยะ คือความเพียรพยายาม ไม่ท้อถอย แม้จะเจออุปสรรคก็ไม่ย่อท้อ เพราะเรารู้ว่าทุกความพยายามย่อมมีผล
นอกจากนี้กัลยาณมิตรก็สำคัญนะโยม การที่เราอยู่ใกล้คนคิดบวก คนที่ให้กำลังใจ คนที่สนับสนุน จะช่วยเสริมสร้างพลังบวกให้เราได้มากทีเดียว
หลวงพี่ครับ เคยมีตัวอย่างของคนที่คิดบวกแล้วประสบความสำเร็จในสิ่งที่คนอื่นคิดว่าทำไม่ได้บ้างไหมครับ แล้วคนที่คิดลบสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยจริง ๆ ใช่ไหมครับ
มีมากมายเลยนะโยมเม่น ทั้งในประวัติศาสตร์และในชีวิตประจำวันของเรา ลองนึกถึงนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ เช่นโทมัส เอดิสัน โยมเม่น กว่าเขาจะประดิษฐ์หลอดไฟได้ เขาล้มเหลวนับหมื่นครั้ง แต่เขามีความคิดบวก มีความเชื่อมั่นว่าเขาจะทำได้ เขาเลยไม่ท้อถอย จนสุดท้ายเขาก็ทำสำเร็จ ตรงกันข้าม คนที่คิดลบ ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่แม้แต่จะเริ่มต้นลงมือทำ เพราะเขาปิดประตูโอกาสให้ตัวเองตั้งแต่แรกแล้ว แล้วสุดท้ายชีวิตของเขาก็จะอยู่กับที่ไม่มีการพัฒนา เพราะเขาไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด หรือไม่ได้แสวงหาสิ่งใหม่ๆ
งั้นก็แสดงว่าความคิดบวกเนี่ย เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตเราเลยใช่ไหมครับหลวงพี่
ถูกต้องโยมเม่น แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับความคิดอย่างเดียวนะโยม ยังมีปัจจัยภายนอกและกรรมที่เคยทำมาด้วย แต่ความคิดของเราคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถควบคุมได้ และเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ดังนั้นจงหมั่นฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง คิดในทางบวกอยู่เสมอ แล้วโยมจะพบว่าชีวิตของโยมจะมีโอกาสมากมายเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ และความสำเร็จก็จะตามมาในที่สุด สรุปแล้วนะโยม คนคิดบวกมีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนคิดลบ เพราะความคิดนั่นคือพลังที่สามารถเปิดประตูแห่งความเป็นไปได้ หรือปิดประตูนั้นลงอย่างถาวร จงเลือกที่จะคิดบวก เลือกที่จะมองเห็นโอกาส แล้วลงมือทำอย่างเต็มกำลัง แล้วโยมจะพบว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับโยม
ชัดเจนเลยครับหลวงพี่ คิดบวก ชีวิตมีชัยไปกว่าครึ่ง อย่าปล่อยให้ความคิดลบๆ มาเป็นกำแพงขวางกั้นความสำเร็จของเรานะครับ วันนี้เราได้ข้อคิดอันทรงพลังเกี่ยวกับความคิดบวก และการสร้างความสำเร็จจากหลวงพี่โก๊ะไปเต็มๆเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงได้แรงบันดาลใจกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วญาติโยมล่ะครับ คุณเคยมีประสบการณ์ที่ความคิดบวก ช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จที่คาดไม่ถึงบ้างไหม หรือคุณมีวิธีฝึกตัวเองให้คิดบวกได้อย่างไร ลองคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์หรือคำถามกันได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้เลย
เจริญพร โยมเม่น และญาติโยมทุกท่าน อาตมาหวังว่าบทสนทนาของเราในวันนี้จะช่วยให้โยมได้มองเห็นพลังที่ซ่อนอยู่ในความคิดของโยมเอง และสามารถสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่ปรารถนาได้นะโยม หากชอบแนวการสนทนาธรรมะแบบเป็นกันเองอย่างนี้ ฝากกดติดตาม กดแชร์ ให้ธรรมะหลวงพี่โก๊ะสอนชีวิตไม่ติดกรอบ ได้เข้าถึงใจใครอีกหลายคนนะโยม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจ มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต และก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยธรรมะ เจริญพร